สวัสดีครับผมเซลล์กล้องจัดให้นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่วงนี้โปรเด็ดโปรดีเดือนนี้มีอะไรกันบ้างต้องแอบกระซิบบอกนิดนึงนะครับว่าเดือนนี้ผู้อำนวยการฝ่ายขายแจ้งว่าสู้ทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงไปชมกันเลยครับกับรุ่นที่1รถกระแสที่กำลังมาขุมพลังงานแห่งอนาคตพลังงานทางเลือกด้วยเครื่องยนต์ไฮบริดกับเจ้ารุ่นนี้เลยครับ Toyota Corolla Cross ที่จะมาพร้อมกับโปรโมชั่นดอกเบี้ยสุดพิเศษสุดคุ้มเริ่มต้นที่ 1.29% พร้อมขยายระยะเวลารับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดนานถึง 10 ปี และก็ยังมาพร้อมกับรับประกันระบบไฮบริดอีก 5 ปีโดยไม่จำกัดระยะทาง จัดไปอีกหนึ่งรุ่นกับกระบะยอดฮิตขวัญใจคนไทยที่มาพร้อมกับโปรโมชั่นแซงแรงทะลุพิกัดกับเจ้า Hilux Revo ที่มาพร้อมกับโปรโมชั่นดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 1.99% พร้อมขับฟรี 90 วันกันเลย เท่านั้นยังไม่พอไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยากได้โปรโมชั่นของแถมแบบไหนเราจัดให้ไม่ว่าจะเป็นกระบะซิ่งพร้อมแม็กแบบนี้ หรือแม็กออฟโรดแบบนี้ หรือถ้าลูกค้าสนใจจะเป็นชุดแต่งรอบคันแบบนี้ เราก็จัดให้ครับไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นแบบไหนขอแค่คุณบอกเรามาเราจัดให้พี่ตูนว่าไงครับ ยุคโควิดแบบนี้จัดไปกับอีกหนึ่งโปรแกรมสบายดีที่จะทำให้ทุกคนผ่อนแบบสบายกระเป๋าฟรีดาวน์ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งและส่งเริ่มต้นปีแรกเพียง 5,000 กว่าบาทกับเจ้า 2 รุ่นนี้ Yaris Ativ และ Toyota Yaris สำหรับบุคลากรทางการแพทย์จัดให้ฮะกับส่วนลดเพิ่มเติม 20,000 บาทหรือฟรีค่าบำรุงรักษามาตรฐาน 5 ปี 100,000 กิโลเมตรสำหรับรุ่นดังต่อไปนี้ฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโปรดีโปรเด็ดเดือนกรกฎาคมนี้ว้าวไม่ว้าวยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะครับหรืออยากให้เราจัดโปรโมชั่นแบบไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามโตโยต้าลพบุรีอุดมชัยในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Fanpage Toyota ลพบุรีอุดมชัยรวมไปถึง Line Official Account ด้วยนะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปอยากจะฝากโตโยต้าลพบุรีอุดมชัยแบรนด์ที่ใครก็มั่นใจว่าดีกว่าด้วยครับ